สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี หกสาม นี้นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ที่เด่นมากก็คือเรื่องคู่ นะคะ คุณจะพบเจอคนถูกใจละ นะ ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นน้อง รุ่นพี่ที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันสมัยตอนเป็นเด็ก นะคะ นะ ในบางท่านรักเก่าอาจจะรีเทิร์นก็ได้ เนาะ นะคะ การงานของคุณเด่นมากเลยนะคะ ทำงานเก่งมาก นะคะ ถ้าหากเป็นกิจการของตัวเองก็ถือว่า เอ่อ อย่างเซียนน่ะ น่าเก่ง ทำงานเก่งนะคะ แต่ถ้าใครทำงาน กินเงินเดือน นะคะ มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนาะ ให้ยึดถือคุณธรรมเป็นหลักในการทำงานเนาะ อย่า อย่าไปนอกลู่นอกทางเลยดีกว่า นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ สมถะสันโดษด้วย นะคะ ให้ยึดถือตรงนั้นเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนท่านที่ มีกิจการก็ถือว่ามีลูกน้องดี เนาะ คือการที่เรามีลูกน้องดีมันทำให้เรื่องเรา เรื่องที่ปวดหัวมันไม่มีไง มันมีน้อย นะคะ นะ อา อาจมีเกณฑ์นะ ต้องไปปรึกษาทนายความ ปรึกษาอัยการ นะคะ หาสิ่งเที่ยงธรรมอ่ะ คุณต้องไปหาสิ่งที่เที่ยงธรรม อาจจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ นะคะ คุณจะต้องบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด นะ แต่ในบางท่านอาจจะไม่เป็นอะไรนะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศเฉยๆ เนาะ แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย นี่คุณใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้ ตรงเนี้ย นะคะ ถือว่าให้ต้อง ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย นะคะ สุขภาพอย่างอื่นถือว่า อ่า ดีเลิศ ไม่มีอะไรเลยนอกจากตรงนี้ เนาะ หรือไม่อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน พ่อแม่ นะคะ ลุงป้า ปู่ย่าตายายของเรา นะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะ รวมทั้งตัวคุณด้วยนะคะ ก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อย่าไปเกรง เนาะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่นี้ก็ต้องพูดออกมาละ นะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยให้ยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ เอาไว้กับตัว เอาไว้ในรถก็ได้ เอาไว้กับตัวด้วย นะคะ เพื่อเอ่อ ท่านจะได้คุ้มครองเราอะ เนาะเพราะคุณนี่การงานมันดีไงคะมันก็เลยถูกหักล้างในเรื่องพวกนี้ไง มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ จะสูงสูงขึ้นกว่าเดิมอะ เนาะถ้าหากคุณทำ กิจการเป็นของตัวเองไม่ได้เป็นลูกจ้างใครอะ กิจการคุณจะเติบโตขึ้น นะคะลูกน้องคุณก็ดีอะ ลูกน้องคุณนิสัยดีนะ สามารถที่ที่ที่จะพึ่งพาแบกรับภาระอะไรบางอย่างของคุณได้อย่าง สบายอะมันมันเก่งมันฉลาดด้วย นะคะ ถึงมันจะจะทำงานไม่เก่งอะ แต่ก็ก็ ถือว่าใช้ได้ไว้วางใจได้ นะคะ ความรักในเด่น เด่นเด่นก็เรื่องความรักอีกเห็นไหมแต่ก็กลับมาถูกหักล้างในพวกนี้สุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์บอกเลย นะคะให้ระวังเฉยๆไม่ต้องเกรง นะคะฉันทำอะไรไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะใช้ชีวิตประจำวันตามปกติถ้าหากรู้สึกไม่สบายใจหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเอง เคารพนับถือ นะคะมาไว้กับตัวเนาะ อ่า ส่วนท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหอพักบ้านเช่าก็โอเคนะถือว่าโอเคอยู่ ถ้ากรณีที่ไพ่เงินไม่ขึ้นอย่างนี้เลยถือว่าที่ผ่านมาได้ยังไงก็คือได้อย่างนั้น เนาะแต่มันจะเป็นเรื่องงานค่ะแต่เมื่องานเรามันดีเนี่ย เงินก็จะตามมาทีหลังใช่ไหม นะเพราะว่าตรงนี้คุณมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ อ่า เรื่องการปรึกษาทนายอัยการเนี่ยมีมีแน่ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง แล้วก็บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ก็ไม่ไม่ถึงขั้นที่ว่า จะ เคลียร์อะไรไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าเรา มาประกบเราอย่างเงี้ย ถือว่าเขาช่วยเราได้ดีละนะคะ ไปคู่ก็มาประกบเนี่ยเห็นไหม อ่า มันมันดีหมดนะคะก็เลยโดนหักล้างแบบนี้ เนาะแต่โชคดีที่ว่ามีไพ่ฤาษีเข้ามาประกบคุณด้วย ก็ เลยแนะนำให้คุณเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา มาอยู่กับตัวซะนะคะมันก็เอาไว้ในรถก็ได้ นะไปให้พระ พรม น้ำมนต์ รถก็ได้นะ นะคะจะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องคิดมากเนาะ น่า แล้วก็ขอฝากด้วยนะคะคลิปนี้เรื่องของการเป็นชาวศิวิไลนะคะให้เราดูตัวอย่างของชาวญี่ปุ่น จีนเกาหลีใต้ นะคะว่าประชากรของเขาเนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพทำงานเก่งและรวดเร็ว นะคะ เราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยเนาะถ้าหากเราจะเป็นชาวศรีวิไลเนาะเพราะว่าต้องเตือนไว้ก่อน นะคะเราจะลืมตัวไปว่าเราเป็นเมื่อไหร่ เรามารู้สึกตัวอีกทีคือเป็นแล้ว นะเราจะเป็นกันแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะคะก็ขอฝากเรื่องนี้ให้กับชาวราศีกันไว้ด้วย นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วเนาะขอให้ชาวราศีกันนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกด้าน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ